ค่ะ ต่อมาเป็นการใช้ฟังก์ชัน Private Call นะคะ หรือการคุยแบบตัวต่อตัวค่ะ ค่ะเอิญจะมาเข้าฟังก์ชันให้ดูกันนะคะ อันดับแรกค่ะ ให้ไปที่เมนูนะคะ ให้เลือกไปที่ Contact ค่ะ กดโอเคค่ะ จากนั้นกด Option ค่ะ เลื่อนไปที่เมนู Detail นะคะ แล้วกดโอเคค่ะ แล้วทีนี้เราก็จะเจอหน้าจอแสดงสมาชิกนะคะ ว่ามีใครกำลังออนไลน์อยู่บ้าง ก็คือปุ่มสีเขียวคือการออนไลน์นะคะ หรือถ้าเป็นปุ่มสีเทาก็จะเป็นการออฟไลน์นั่นเองค่ะ หรือว่าปิดเครื่องอยู่จะไม่สามารถโทรหาคนที่ออฟไลน์ได้นะคะเดี๋ยวเอิญจะลองมาโทรหาเครื่องนี้ให้ดูกันนะคะ เลือก Option นะคะ แล้วก็เลือก Full Duplex Voice Call ค่ะ จากนั้นกดโอเคค่ะ นี่นะคะ จากนั้นให้เราเลือกกด Answer เพื่อรับสายได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการคุยแบบ สอง คนเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งข้อจำกัดเลยคือเราสามารถคุยได้แค่ ห้า นาทีเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวมันจะตัดไปนะคะ ต่อมาค่ะจะมีอีกฟังก์ชันหนึ่งนะคะ เป็น Half Duplex Voice Call ค่ะ ซึ่งฟังก์ชันนี้ก็เป็นการคุยแบบ Private Call เหมือนกัน แต่ว่าเราต้องใช้ปุ่ม พี ที ในการสื่อสาร ซึ่งตัวนี้เอิญจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ แนะนำให้ใช้ Full Duplex Voice Call จะใช้ง่ายกว่าค่ะ ตัวอย่างค่ะ ค่ะ แล้วก็กดปุ่ม พี ที เพื่อคุยกันได้เลย อันนี้ก็คือคุยกัน สอง คนเรียบร้อยแล้วนะคะ ประมาณนี้ค่ะสำหรับ พี เอ็น ซี สามเจ็ดศูนย์ นะคะ